สวัสดีครับ ก็ คลิปนี้ลุงหนูจะมาโพสต์ เล่นเกม ชื่ออะไร ลืมชื่อ Phasmophobia ครับ ลุงหนูเคยเล่นไปแล้วไม่แน่ใจเล่นไปแล้วงงๆ เดี๋ยวจะลองเล่น เริ่มต้นใหม่อีกทีครับ ครับ อ่าเริ่มเลย เป็น เริ่มเกมใหม่ดีกว่านะครับ เอาละโหลดเกมแล้ว ฟังจากเสียงก็ เสียงน่ากลัวดีนะครับ บรรยากาศ ก็หลอนๆดีครับ เดี๋ยวลองดู ที่ลุงหนูงงคือทางขวามือเนี่ยจะมีเนี่ย ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไงมันคืออะไรแล้วก็ไม่มีคู่มือ อันนี้น่าจะเป็นถ่ายรูปแต่ว่าพอกดตรงมุมซ้ายล่างก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ แล้วก็มุมขวาบนถ้ากดตรงนี้เป็น option ให้ save เกมเป็นเมนู แล้วก็กดอีกทีก็ออกจากเมนู ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นขาอันนี้น่าจะเป็นกระโดดแต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเราลองดู อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรอันนี้มือ หรือว่าซูมเข้ามาจับของนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่รู้คืออะไรพอแตะไปแล้วก็ นะครับอ่ะลองดู ว่าเป็นไง ลองมองกันไปก่อน แต่เสียงจากในหูฟังก็ เสียง เสียงดีนะครับ ได้บรรยากาศเหมือนไปอยู่ใน บ้านร้างสถานที่ร้างจริงๆนะครับ อ่ะงงแล้วไปทางไหนเนี่ยโอเค เดินมาเดินโอ้ย อ่ะไปทางนี้ก่อนที่มีผ้าคลุม เราพยายาม ออกขวาตลอดนะครับตอนนี้ มาที่ไหนเนี่ย ไม่มีบอกว่าจะต้องไปหาของหรืออะไรเลยนะครับเนี่ย ไม่มีการแนะนำในเกมเลย แล้วก็ เอ่อ อ่ะเดินไปเรื่อยๆก่อน สมมุติเจอประตูนี้ อ่ะใช้มือ ใช้มือ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีไอคอนให้เก็บของหรือว่าดูสังเกต มีโน้ตมีอะไรอย่างนี้เลยนะครับ คือดูจากตรงนี้บรรยากาศโดยรวมก็ก็ไม่เลวอ่ะเรามาดูประตูก่อน เปิดประตูได้ไหมอ่ะลองมือจับไม่ได้อ่ะ ทำอะไรไม่ได้อ่ะ อันนี้ ลองถ่ายรูป แล้วยังไงอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ่ะมาดูตรงหน้าต่างมีอะไรตรงหน้าต่างไหมไม่มี นะครับ เดี๋ยวเราลองสำรวจไปเรื่อยๆก่อนสักพักหนึ่งนะครับ พอลุงหนูได้ลองเล่นไปทีหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ เล่นไม่เป็น เหมือนเกม สงสัยจะเป็นเกมปลอมครับอันเนี้ย ใช้ชื่อเดียวกับเกมใน พี ซี ที่โด่งดังนะครับ แต่ว่า เอ่อ ไม่แน่ใจว่ายังไงครับ หรือว่าเพราะว่าลุงหนูไม่ได้เล่นเกมมานานแล้วก็เลย อ่าตอนนี้รู้สึกติดกับ ไม่ค่อยการ response ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ค่อยหันไปตามที่ เราบังคับอันนี้ตอนนี้ลุงหนูพยายามเดินอยู่โอเค อ่าไปดูซิ เดี๋ยวเราเดินไปสักหน่อยแล้วก็ลองดูโดยรวม แล้ว น่าจะ พอเท่านี้ก่อน ครับเนี่ย ปกติ ควรจะต้องมีไอคอนหรืออะไรขึ้นมาว่าตรงนี้เปิดตู้ สำรวจเก็บของอะไรอย่างนี้นะครับมีโน้ตแต่ไม่ไม่มีเลยนะครับอันนี้ไม่มีครับ โอ้ยงง อ่ะออกจากเกมก่อน ครับก็สรุปว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกม เกมเลียนแบบ เลียนแบบเกม Phasmophobia ที่โด่งดังทางทาง พี ซี นะครับ อันนี้ก็ก็ดูคล้ายๆแต่ว่าไม่ใช่เลยแล้วก็ ไม่แนะนำให้ดาวน์โหลดนะครับพอที่ลุงหนูซื้อมาราคาอยู่ที่ แปดสิบเก้า บาทนะครับ โอเคก็ คลิปต่อไปน่าจะเป็นเกมอีกเกมหนึ่งซึ่งอันนี้ไม่เกมต่อไปนี้ไม่น่าหลอกลวงละน่าจะเป็นเกมที่ตื่นเต้นน่ากลัวลุงหนูอ่านวิจารณ์แล้วก็ คนที่เล่นบอกว่าน่ากลัวมาก ชื่อเกม Detention ครับนะครับน่าจะเป็นคลิปต่อไป ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันมาแล้วก็อยากให้ลุงหนูแคสเกมอะไรเล่นเกมอะไรก็แนะนำกันมาได้นะครับเป็นขอตอนนี้ขอเป็นเกมที่อยู่บน iOS ก่อน แล้วก็เป็นแนวน่ากลัวหลอนๆมี jump scare อะไรอย่างนี้นะครับแนะนำกันมาได้นะครับ แล้วก็ฝากบอกเพื่อนๆมาช่วยติดตามลุ้นลุงหนูหน่อยนะครับที่ไม่ได้เล่นเกมมาเป็น สิบ สิบ ปี แล้วก็ฝาก Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับบ๊ายบายครับ